ได้ยินเสียงอะไรอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ้าซูเปอร์เกตแวบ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  สวัสดีครับพี่ เป็นไงบ้างพี่
ตายเลยครับ
อะไรตาย คนหรือรถ คน คนก็ตาย รถก็ตาย เอ้า เสีย ไปลากอะไรมานุ่น ฮะ
ฮะ
ลากอะไรมาด้วยนั่น
เศษเหล็ก เศษเหล็ก
เอาเอาใหม่ เอาใหม่
เศษเหล็ก
ลากเศษเหล็ก
นั่นแหละเศษเหล็ก
เศษเหล็ก
เออ
ขายได้ไหม
ได้ก็มันมีแต่เศษเศษเหล็กทั้งนั้นแหละเนี่ย
อ๋อ เนี่ย
อืม
โอ้โห
มาดูดิเดี๋ยวพามาดูเศษเหล็ก
เออ ไหน
นี่เศษเหล็กเลยเนี่ย มีแต่เศษเหล็กเลย
มีแต่เศษเหล็ก
ใช่ แต่อันนี้ไม่ใช่เศษเหล็กอันนี้เป็นปู
อ๋อ ปูน ไอชมพูนี่ก็เศษเหล็กด้วยเหรอ
เดี๋ยวดูที่ลงก่อน ไม่ใช่ อันนี้เป็นคนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อันนี้คน เออ นึกว่าอันนี้เป็นเศษเหล็ก โอ้ รถพี่นนท์มาแล้วค่ะ ลงตรงไหนอ่ะ จะลงได้อ่ะ ต้ารถครับ ต้ารถ ต้าระวังรถ
ควายควาย
หาที่ลงค่ะ
เราบอกเราเอารถไถมา
เอาดูเดินตามอ่ะ มา มามารถ คุณยาย สวัสดีค่ะ
ต ครึ่งทางเลย
จับลูกไว้รถรถ
ไปวิ่งดินไปเท
น้ำดื่มสุภาพ <laughs> ลุงได้อะไรมาหลังรถ
รำรัก
ได้รำ
โอ้ฮีโร่
ฮีโร่ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ให้อันนี้ให้ลูกน้องขับเหมือนกันไอไอไอปั๊มน้ำขาดได้รั่วไม่ยอมดูปกินปกินกินไอไอนะอันนี้
ลุงโก้ รถคนน้ำมา โอ้ รถรถรถ
เออ
ปกินรั่วอะไร
วันนี้รถเยอะด้วย แล้วลงตรงไหนนี่
นี่ตรงนี้เดี๋ยวรอดูตรงนี้เลยจะไปรอดไหมนี่
อืม
ลื่นไหม
อืม
เอาไปตรงนี้ก่อน
นะจับมือกับลุงไปไปยืนดูแถวนี้แหละ
นี่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
เอออยู่แถวนี้แหละไม่ต้องอยู่ไกลเด้อต้องอยู่ใกล้รถเด้ออยู่กับลุงเด้อ เผลอไม่ได้เหยียบแอกตายคาหมอง รถล้างรถล้างรถล้าง ลากออกพี่นนท์ อักเลย รถรถรถระวังด้วยเบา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  โอ้ ชนไหมหัวชนไหมนนท์ ต้าอยู่ตรงนั้นแหละลูกยืนอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้โอ้ หลุมหลุมหลุม ต้าอยู่ตรงนี้แหละลูกอยู่กับแม่นะ ยืนดูพ่ออยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องเดินไปใกล้รถนะลูก
เดี๋ยวรถเหยียบที่แตก
ครับเดี๋ยวรถเหยียบไม่ขี้แตกเฉยๆละตายแอกๆเลยลูก สงสารพี่นนท์เลยงานนี้ โอ้โห ยับจะนาบ มีแต่เรื่อง
ยับนะเฮ้ย
มีแต่เรื่องมีแต่ราวเลยพี่เอ้ย ออกมาแล้ว
แม่ยับตรับ แม่ยับตรับเป็นเป็นภาษาเขมรเหรอ
ครับยับจะนาบภาษาเขมรแปลว่าอะไรพี่นนท์ ยับจะนาบ
ไม่ดีมาก
ไม่ดีมากเลย
โอ้โห เครื่องพัง
เออ เครื่องพังเลยพี่นนท์ สงสารพี่นนท์ไหมครับ สงสาร
โอ้โห บอกเลยรถงานเข้ามาก
ฮะ
งานเข้ามาก
รถงานเข้ามากเลยเหรอ
พี่นนท์ได้วิ่งดินดิ
อืม
เครื่องพังอะไรไม่ได้วิ่งดิน
โอ้ เอาลงยังไง รถขับไม่ได้ลงยังไง อ๋อ โอ้ย สงสารพี่นนท์เลย งานนี้ พี่นนท์บอกตายตายตาย กำลังจะหาเงินหาทอง โอ้ แบบนี้ก็แย่เลยแบบนี้ อืม
อืม มึงอยากโดนบ่
อืม
มึงอยากโดนบ่หมา
แน่ ไม่เอาลูก ไม่เอา ไม่เอา
ไม่
พูดไม่น่ารักเลยไม่เอา อืม
ไม่โดนอยากโดน
อืม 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 ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ อืม อืม อืม
แม่หนูขอแม่หนูอยากเล่นเครื่องพ่อ
เดี๋ยวไปเล่นเครื่องแม่นะ เล่นเครื่องชมพูแม่ชาร์จไปเต็มแล้วเนาะ
ไม่เอา
เนาะ เนาะ
เครื่องพ่อเกมมันเยอะกว่า
อ๋อ ไปเล่นเครื่องแม่
เครื่องแม่เกมน้อยหนูโหลดเกมน้อย
ไม่เป็นไรระหว่างนั้นก็เล่นรอ ให้พ่อลงรถเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยขอพ่อเนาะ เดี๋ยวแม่ขอพ่อให้เนาะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เสี่ยตินกับน้องนนท์ด้วยนะคะ นี่แหละ ชีวิตคนเรามีขึ้นก็มีลง มีใหม่ก็มีเก่า มีพัง แล้วก็ต้องซ่อมค่ะ บ๊ายบายค่ะ เอาเอาเอาเดินออกมาทำไม ตา โอ้ย นี่คนป่วย
ไม่ใช่คนป่วย
เดิน ตาคนขาหักเดินออกมาแล้วนี่ อืม อยากมาเห็น